สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Sa-wad-dee Story รายการที่จะพาคุณไปรู้จักวัฒนธรรมไทยผ่านเรื่องเล่าเล็กๆที่อบอุ่นหัวใจ Hi there, welcome back to Sa-wad-dee Story, the podcast that brings you closer to Thai culture through warm little stories. วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยคที่คนไทยพูดกันทุกวันนั่นคืออะไรคะ รู้ไหมเอ่ย กินข้าวหรือยังนะคะ Today's story start with a simple but meaningful phrase you hear almost every day in Thailand. กินข้าวหรือยัง Have you eaten yet? ทักทายแทนคำว่าสวัสดี Saying hello with food สำหรับคนไทยนะคะ การทักว่ากินข้าวหรือยัง ไม่ได้หมายความว่าเราหิวใช่ไหม แต่เป็นการถามด้วยความห่วงใยค่ะ คล้ายกับการถามว่าสบายดีไหม หรือว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ In Thai culture, when someone asks, "Have you eaten yet?" They are not necessarily hungry or planning to eat with you. It's a caring way of saying, "How are you?" or "I hope you are doing well." บางครั้งเราก็อาจจะพูดกับเพื่อนตอนเจอกันว่า เฮ้ย กินข้าวยัง ทั้งที่ไม่ได้ชวนกินอะไรเลย แต่เราต้องแสดงความใส่ใจเนาะ You might hear someone greet a friend with กินข้าวยัง even if they have no intention of eating together. It's all about showing care. เพราะอาหารคือชีวิต Food is love in Thai culture. ในสังคมไทยอาหารไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่กินเพื่ออิ่ม แต่เป็นวิธีการแสดงความรักความห่วงใย และความเป็นครอบครัว In Thai culture, food isn't just fuel. It's a language of love and connection, whether it's among family, friends, or even strangers. คุณยายก็อาจจะถามหลานทุกวันว่ากินข้าวหรือยังลูก หรือเพื่อนร่วมงานอาจถามตอนพักเที่ยงนะคะ ทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นรูปแบบของความใส่ใจ A grandma might ask her grandchild every day, "Have you eaten, my dear?" A coworker might ask you to the same during lunch break. It's all about care.
แล้วต้องตอบว่ายังไง How should you respond? โอเค ถ้ามีคนถามว่ากินข้าวยัง คำตอบง่ายๆก็คือ ยังเลย หรือว่ากินแล้วใช่ไหม แล้วก็ต้องถามกลับไปนะว่า แล้วเธอล่ะ If someone asks กินข้าวยัง you can reply ยังเลย It means not yet or กินแล้ว I've eaten. <laughs> And of course you have to ask them back, right? แล้วเธอล่ะ And you? การถามกลับก็ถือเป็นมารยาทนะคะ แล้วก็ยังช่วยสร้างบทสนทนาต่อเนื่องกันไปด้วยใช่ไหม Asking back is polite and it keeps the friendly conversation going. ความหมายที่ซ่อนอยู่ A hidden layer of care. ประโยคง่ายๆ อย่างกินข้าวหรือยังเนี่ย บอกอะไรได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ มันบอกว่าเราน่ะยังคิดถึงกัน ห่วงใยกัน แล้วก็อยากรู้ว่าวันนี้เธอโอเคหรือเปล่า This simple phrase carries a deep message. I'm thinking of you. I care. I hope you're okay today. แม้ในยุคที่เราส่งข้อความหากันเร็วแค่ไหน คำว่ากินข้าวยังก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมใช่ไหม Even in a fast-packed world of text and chats, กินข้าวยัง remains a warm, timeless greeting. ใช้ในชีวิตจริง How to use it naturally. ครั้งหน้านะคะ ถ้าคุณอยากเริ่มบทสนทนากับคนไทย ลองถามเขาว่า กินข้าวยังดูสิคะ เป็นการเริ่มบทสนทนาบทสนทนาที่ง่ายแล้วก็เป็นมิตรนะคะ So next time you want to start a conversation with a Thai person, try saying กินข้าวหรือยัง It's friendly, simple, and very Thai. In the end, โอเค กินข้าวยัง อาจจะเป็นคำธรรมดาธรรมดาใช่ไหม แต่ว่าสำหรับคนไทยเนี่ยมันคือประตูสู่ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น Have you eaten yet may sound very simple, but for Thais, it's a gateway to kindness and connection.
ขอบคุณที่อยู่กับ เจซี วันนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกินข้าวกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า กับเรื่องเล่าแบบไทยๆในแบบสองภาษา Thanks for joining J C today. Don't forget to eat well and we'll see you next time with more Thai tales told in two languages. Bye bye.